สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมิมี่ค่ะ
เราอะ
ชื่อซีครับ
มาจากโรงเรียนอะไร
สาธิตมศวประสานมิตรค่ะ
เฮ้ยเราอะ
สาธิตมศวปทุมวันนะ
เอามันอยู่คนละที่กันเหรอ
คนละที่
เด็กมศว สองอันเนี้ยเขาแบบว่าเขาปองดองกันไหม
ก็ปองดองค่ะ
แล้วเขามีชอบกันบ้างไหม
น่าจะมีค่ะ
แอบชอบเธอมานานแล้ว อย่างน้อยให้ฉันพูดคุยได้มากกว่านี้
แล้วเรา ว่าเด็กมศวปทุมวันอะไรเงี้ยแบบว่าเขาหน้าตาดีไหม
หน้าตาดีค่ะ
แล้วเราว่าเขาน่ารักไหม
น่ารักอยู่ครับน่ารัก
นี่
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะเปลี่ยน
โสดหรือเปล่าอ่ะ
โสดค่ะ
เปิดใจ
เปิดใจ
100%
100%รับประกันค่ะ
ชอบไหมคนที่เขาแบบรับประกันอะไรแบบนี้ให้เราได้อะไรเงี้ยว่าเขาโสดจริงๆไง
ก็ชอบนะครับ
แล้วเราโสดปะ
โสดครับโสด
เราอยู่มอะไร
ม.6 ค่ะ
ม.6 เราอะ
มสี่อะ
แล้วถ้าสมมุติแบบเราม.6 แล้วอย่างเงี้ยเราต้องมีแฟนเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
เราชอบรุ่นพี่รุ่นน้องวะ
ชอบคนโตกว่า
เอ้ย
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้
แล้ววันนี้กลับไง
คุณแม่มารับค่ะ
กับบีครับ
บอกแม่เขาไปส่งหนุ่มหนูหน่อยได้ไหม
แล้วแต่แม่คุณอยากให้ลองคิดดูมันจะดีแค่ไหนเพื่อนกันต่างรู้ใจเรารักกันดีกว่า
วันนี้พี่มีขนมโปโกโร่มาให้ด้วยนี่เอาให้พี่เขาหน่อยปะ
เอ้ยก็แล้วแต่แม่คุณแต่ลูกคุณแม่กับผมใครเห็นก็บอกว่าคู่บุญผมดูดวง
ผมให้ครับ
นี่
คนและรู้คุณมีนามสกุลและทุ่มทุนตบยุงลูกคุณแม่มั่นใจได้เลยไม่โดนกัดไม่จมปลักไม่เจ้าชู้ไม่ใช่แค่ซื่อนะซื่อสัตย์ take care ไม่มีเหนื่อยจะวันพระหรือวันชาติผมรักและไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกับแททู